พูดกับอะไรสวัสดีค่ะ
ข้างในเดี๋ยวเอา
นานมากเลยค่ะไม่ได้มา
แขกไม่ได้รับเชิญออกมาก่อนไหม
ว้า พี่เดเริ่มกิน
แขกไม่ได้รับเชิญอ่ะ
โอ้โอ
อือหือ
อ่าโอ้ย
นี่ห้อง
นี่แล้ว
ไม่ปิดประตูเลย
อันนี้คือบ้านอีกหลังหนึ่งด้วยนี่
โอ้ย พิณโป่งบักหลาย
แต่ก่อนเขาก็ว่าอยู่นี่แล้วเดี๋ยว
มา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 
สวัสดีค่ะ
โอ้
โอ้
ย
คุณสบายดีไหมนี่
สบายดีหมูจุ่มหมูจุ่มหมูจุ่มไปอยู่ข้างนอกดีไหม
อยู่นี่แหละ
อยู่เลยอยู่ด้วยกัน
ถ้างั้นอยู่เฉยๆนั่งอยู่เฉยๆเดิน
มุจุมน้อย
ห้องอัด
มามาก่อน
ขาว
มากับแม่ อันนี้ลูกสาวค่ะ
เด็กค่ะ
เสียงดีแต่เดี๋ยวครู
เฮ้ย
เสียงดีเสียงดีกว่าวัญญพรอีก
มาไม้ยังก็คู่นี่นะ ไม้ยังถ้าเฮ็ดอันนี้นะ
ไม่บักมี่กับไม่บักม่วงครับเอา
ไม่บอกมี
อ้าว
นั่งลงนั่งลงจุ่มน่ะนั่งลง
เพิ่นอยาก
ครูมานั่งนี่ค่ะ
ย่า ย่า
อ่าหมูจุ่มหมูจุ่มพี่แจนไม่อยู่อะค่ะ
เอา
อ๋อหมู
ถ่าย
อ๋อ
จุ่ม
รูปให้ด้วยได้ได้ไหม
ได้ครับ
อ้าว
เอาเลยเอาเลย
ครูไม่ครูไม่ค่อยพร้อมเลยหมูจุ่มมานี่ นี่ เฮ้ย
ไปว่า
แน่แน่แน่หมูจุ่ม
อ่า
เอาหนูหนูหลายปีมากเลยที่หนูไม่ได้มาหา
ไม่แป๊บเดียวเอง
โดน โดนเติบ
โอเคครับ
หมูจุ่ม
โอ้ อันนี้มาหาคุณครูทิวาเภาพานนะคะ
อ่ะอย่ากราบเด้อตรงหมานี่เอามาก่อนเอามาก่อนจุ่ม
เป็น จุ่มกระได
มันออกจากแอร์มาได้เหมือน
มีพิณโป่งบ่ครู
อ้าวอ่าชื่นชมเด้อชื่นชมยายก็เบิ่งอันนั้นอยู่
เอายายยายอยู่ไสค่ะ
เออ ยายเย็นอยู่เฮือนนั่นพุ่นแหละอยู่เฮือนหลังพุ่นแล้วสิพาไปดอกเล่า
อยู่หลังนู้น อืม จ้ะพี่แจนก็บอกว่าไปหายายหน่อยพะนะ
พาแน่มาเลยเด้ อืม
หนูก็ยังไม่ได้ไปไหนเลย
อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่ครับ
ค่ะ อยู่ดีมี
ไปดูอยู่น้องยา
มาหาครู
แห้ง
ป้องน่ะ ไปอยู่แต่ว่าตั้งแต่ก็ไปเบิ่ง
คู่ไปหยังไปหยัง
ไปเบิ่งเด็กน้อยบักกันนั่นน่ะอยู่ไกลๆเฮือนน่ะ
อืม ใครค่ะ
บักต้าน่ะเนาะ
อ๋อตาตา
โอ้ ยบักขี้ดื้อใหญ่นะ
ลานลานในหวานนะ
ใครเป็นลูกใครพูดล่ะ
ลูกอันนั้นละเออหลาน
โอ้หลานละติรุ่นหลานละติ
ตาตา มันเป็นอย่างครู
เนี่ย
นั่นก็บ่อยากเรียนหั้นแหล้ว
เรียนดีบ่บ่เพิ่นว่าสิบ่เรียนเลยสิทำงานเนาะ
เออ นี่ละพี่น้อง แต่ก่อนแต่ก่อนนี่มาอยู่นี่น้ำครูที่ว่านี่ อันนี้คือห้องห้องอัดกีตาร์สตูดิโอนี่มาเฮ็ดเพลงอยู่นี่
เข้าไปดูได้ไหมครับ
ครูเพิ่นแอบบ่
ได้ครับได้ได้
ไปดูได้
เอ๊ะเอ๊ะค่ะนี่
แต่หกพอสมควรรกพอสมควร
ทำเพลงทำอะไรก็มาอยู่นี่
ลูกคนสมควร
มันเป็นห้องที่รก
แล้วก็
มันเลยกลายเป็นห้องเก็บเครื่องดนตรี
แล้วก็มีพาไปรับงานร้องเพลง เป็นวงดนตรีเนาะครูเนาะแล้วก็ไปประกวดร้อง
แม่นแม่นนะ
เอาพิณทางซ้ายตัวนี้
เพลง
อันพินไส้เด็กน้อยเล่นไส้ก็มี
อ๋อ
เป็น
มีพิณทางขวาป่ะครับ
มีหมดเลยคุณกีตาร์
เก็บไว้บนบ้านบ่ได้ มันหก
อืม
ก็เลยเก็บเป็นห้อง ต้องเข้าใจว่าห้องอัดกีตาร์
ห้องอัดกีตาร์
ห้องอัดกีตาร์ record มันก็เลยมีกีตาร์ record มีอุปกรณ์
ผมอยากได้พิณโป่งไหม
ได้ได้กำลังเฮ็ดอยู่ด้านหลังตัวนี้นะไปเบิ่งก็ได้บ่
พิณโป่ง ไปเบิ่งครับไปเบิ่ง
ไปเบิ่งไปเบิ่งเนาะ
ผมหา
ไปเบิ่งด้านหลัง
เออ
ผมพอแต่คู่ในไอ
ฮะไปเบิ่งด้านหลัง
ไปไปชม โอ้
เอาน้ำกิน
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
อาแม่กินน้ำก่อน
น้ำเย็นๆครับ
รอแป๊บหนึ่ง
เออขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
มาดูด้านหลังกำลังเฮ็ดอยู่พอดี
มีเฉพาะ
อันนี้เป็นพินที่ครูทำ
โอ้ยเบิ่งในไหมเพิ่นเนาะ
มันเยอะแยะมากคุณป้า
เขาเอิ้น
นี่ไงรถคันนี้แหละที่พาไปประกวดร้องเพลง ไหนหมูโจหมูโจเดิน โอ้ครูทำคนเดียวเลยบอกค่ะ
เฮ็ดคนเดียว
เฮ้ย
ตัวนี้คือ ตัวนี้มันตรงนี้ลักษณะคือ อ่า มันจะมีอันนั้นขึ้นมาเป็นลักษณะคือลูกบิดปลอม แต่ว่าเฮ็ดคือนั่นน่ะจริงๆมีใส่ลูกบิดลักษณะแบบนี้
แม่นครับ ใส่ใส่
แต่ว่าอันนี้บ่ได้ใส่
ใส่เป็นลูกบิด เป็นลูกบิดทรงโบราณครับ
แต่ว่าขายดี
อืม
นี่แหละ
มีแต่ผู้อยากได้ความเป็น
อ่ะ
ผมอยากได้ทรงแบบนี้แหละทรง
อ่า
อีสานอีสานหั่นนะเฮ็ด
ไม้ขนุน
มาดูพิน
ไปขาย
ไม้บักมี่
อันนี้ก็คิดไปคิดมาเฮ็ดเฮ็ดส่งไลค์
กดไลค์
กดไลค์
เป็นไร
จักเฟสครับนี่
โอ้ นี่
อ่าบ่ค่อยนับ เพราะว่าบางอันกำลังจะตัด
แล้วแต่
เพราะส่วนมากในการเล่นตัวเนี้ย
นี่แหละค่ะ
เล่นขึ้นมาฮอดโดแค่นั้น ตัวนี้โด
ไม่ชิ้นเดียวว่าครู่
ไม่ชิ้นเดียว
ขึ้นรูปชิ้นเดียวเลยเนาะครับ
รูปชิ้นเดียว.